ช่างหนึ่งแก้ทรงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อยืดครับ ไม่ได้มาทำยีนนะ เสื้อยืดเป็น original นะครับ เป็นของ Red Bull นะครับ ลูกค้ามาทำสี่ตัวครับผมช่างหนึ่งจัดให้ครับ งานนี้ลดไซส์ใหม่ทั้งตัวนะครับ ลูกค้านำแบบมาด้วยนะครับ ลูกค้าสุราษฎร์ธานีนี่เอง ช่างหนึ่งจัดให้ครับ ยกไหล่ไล่ทรงใหม่ ปรับแขนใหม่นะ ให้มันแบบ soft ๆแบบวัยรุ่นวัยรุ่นใส่อะไรเงี้ย แล้วก็ไล่ทรงแล้วก็ตัดความยาวด้วยครับ ติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งครับ จัดให้รอๆ
ครับช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆเลยนะครับ ลูกค้าประจำนะครับ ก็เอากางเกงยีนมาทำอยู่บ่อยนะครับตอนงานนี้ก็ก็คือ เอาเสื้อยืดมาให้ช่างหนึ่งแก้ครับ เป็นเสื้อยืดโปโลนะครับของเอ่อ Red Bull ของแท้ original เลยนะครับ ลูกค้านำแบบมาด้วยครับก็ นะช่างหนึ่งก็ทำการยกไหล่ไล่ทรงใหม่ตัดแขนปรับระดับแขนใหม่ให้แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ มันจะมีระดับของแขนที่ กี่นิ้วกี่นิ้วมันจะเป็นวัยรุ่นนะ ผู้ใหญ่กี่นิ้ว วัยรุ่นกี่นิ้ววัยรุ่นจ๋ากี่นิ้วคือความยาวของแขนอะเออช่างหนึ่งก็ปรับระดับให้ก็อยู่ลูกค้าอยู่ระดับแบบกลางๆเนาะก็ปรับระดับให้ก็ มันมันมันจะเท่มันจะเท่ขึ้นครับเพราะช่างหนึ่งก็เป็นคนที่ใส่เสื้อยืดเหมือนกันชอบใส่เสื้อยืดแล้วเวลาแขนเนี่ยเราก็จะรู้ว่าปรับขนาดไหนถึงจะลงตัวกับลูกค้าขนาดไหนอะไรประมาณนั้นนะครับ Red Bull จัดไปเลยอันนี้ของ original จากโรงงานเน้นแท้ๆแน่นอนเลยครับเนี่ยงานของช่างหนึ่งก็เป็นสไตล์นี้นะครับ อ่าลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้แล้วก็ อยากแก้ไขอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลย ช่างหนึ่งจะให้หล่อๆครับ แหมเสร็จเรียบร้อยครับส่งงานเรียบร้อยครับลูกค้าใส่แล้วหล่อแน่นอน Red Bull นะครับกระทิงแดงนั่นเองครับ ใส่แล้วหล่อแน่นอน ลูกค้าสนใจสามารถโทรมาสอบถามช่างหนึ่งได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า ห้า แอดไลน์ได้เลยเบอร์โทรนี้ติด ยินดีต้อนรับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยเลยนะครับขอบคุณมากครับการน่าเฉยครับสวัสดีครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งได้ในคลิปหน้าว่าช่างหนึ่งจะทำงานอะไรนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บาย